ผมขอรับผิดแต่มีผู้เดียวไม่ได้ถามน้ำตาสั่นนัน้ำตาแล้วเป็นยังไงบ้างอะคือมันได้เคลียร์ใจกันนะครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสําหรับทุกๆุคนที่ผ่านเข้ามาดูถือว่าจะเป็นบทเรียนของพวกเราทุกๆุคนในภายภาคหน้าต่อไปเลยครับว่าเราอาจจะเข้าใจว่าโอเคในสังคมยุคนี้อะไรที่ได้อะไรที่ไม่ได้อะไรเงี้ยครับพวกเราทุกคนจะกลับไปนั่งคิดกันใหม่เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะครับก็ พวกเราอยากเล่นกันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแต่ว่าเข้าใจในในในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปว่าบางอย่างมันอาจจะไม่ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับแล้วก็จริงๆพี่ๆทั้งสองคนเขาน่ารักกับผมมากๆเลยนะแล้วเขาก็รักผมเขาเลยแกล้งผมอะไรอย่างเงี้ยครับมันอาจจะด้วยด้วยวิธีการหรืออะไรบางอย่างที่อาจจะทําให้หลายๆคนที่เข้ามาดูรู้สึกไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะนั้นก็เราขอโทษพร้อมๆกันเลยกันครับขอโทษครับ คือผมรู้สึกไม่ค่อยดีดีกว่าครับหลังจากที่มันเริ่มออกมาในทิศทางลบอะไรเงี้ยครับเพราะว่าในตอนที่เรารู้แล้วอะไรเงี้ยครับเรายังรู้สึกดีนะเราก็รู้สึกโอเคมากๆที่คือเราเรามั่นใจมากว่าถ้าไม่รักไม่แกลงชูชัวใช่ครับไม่รักไม่แกลงอย่างแน่นอนแล้วก็แฟนๆนเดอะสตาร์หลายๆคนเขาก็บอกว่าปกติแล้วเราเราเล่นกันแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราเองก็เราก็อยากจะเล่นแบบนี้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่แต่มางานอาจอาจจะดูดูจากภาพหรืออะไรมันอาจจะดู ผมขี้แงด้วยครับทุกคนใช่ครับไม่ไม่ไม่แตั้มแบบคือคือผมอ่ะต้องบอกว่ายอมรับเลยว่าเป็นคนขี้แกงชอบแกงแต่เด็กเดก็เอาง,ง่ายๆก็คือโตมากับสังคมที่เป็นแบบนี้ที่แคบมาพูดง่ายๆที่แคบพอสมควรเราก็จะอยู่กับเพื่อนที่มันเป็นแงที่แก้งกันอะไรกรันดอกกันมันอาจจะไม่เคยมีเหตุการณ์หรือว่าบทเรียนอะไรที่ทําให้เราได้มองอีกมุมหนึ่งซึ่งตอนที่ผมลงคลิปไป อ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ขอบคุณและเข้าใจมากๆเลยอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยได้สัมผัสมัมน <S <S เราอาจจะคิดว่าเรารักน้องในการในการลงคลิปครั้งนั้นเราต่างคุยกันว่าคลิปเนี้ยผมมองเห็นอีกมุมหนึ่งของน้องว่าน้องเป็นคนน่ารักแคร์ใส่ใจคุณครูแล้วแบบรักอยากคษอ,อยากทษครูอยาอ,อ,อยากอะไรอย่างเงี้ยเราเรามองความน่ารักตรงนี้แล้วก็ ไอเรื่องที่จะโดนด่าถามว่ามีคิดไว้ไหมมีนึกไว้เต็มที่ก็อีตั้มอีเลวอีชั่วอะ,อะไรเป็นตามเรื่องที่คิดไว้ประมาณแค่นี้อาจจะลืมคิดไปถึงว่าเด็กๆเยาวชนมาดูหรืออาจจะลืมคิดไปว่าความรู้สึกของน้องจริงๆเป็นยังไงอพอเกิดเรื่องผมก็มีการโทรคุยที่น่าตกใจคือน้องเป็นห่วงผมมากมากที่อันนี้อันนี้คือความน่ารักของน้องนะเขาะจะเป็นห่วงว่า พี่ผมไม่อยากผมกลัวพี่จะรับไม่ไหวกับการโดนว่าโดนอะไรหรือเปล่าน้องก็แสดงความเป็นห่วงมาแล้วก็น้องก็พูดว่าพี่ต้องเหมือนเดิมกับผมนะต้องแกล้งผมเหมือนเดิมนะอะไรอย่างเงี้ยผมโอเคพี่อะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกในเรื่องร้ายมีเรื่องดีผมได้เจอน้องชายที่จริงใจหนึ่งคนนะครับแล้วก็ได้เจอบทเรียนอะไรอีกหนึ่งบทที่ชีวิตเราโตมา2ี่สกว่าปีไม่เคยได้สัมผัส มุมมองนี้ไม่ได้คิดถึงความรักที่เขารักคริสไม่ได้คิดถึงมุมกว้างถ้าด,ด็กเข้ามาดูบทเรียนนี้เเป็นบทเรียนสำคัญมากแลก้วก็สัญญาว่าจะปรับปรุงตัวครับผมจะปรับปรุงตัวในเรื่องของการเราจะคิดให้มากกันกว่านี้เราจะคิดกันให้มาก,กใ,หให้ผมเปลี่ยนวันนี้ผมพูดไม่ได้ว่าตั้มจะเลิกแกล้งคนไปเลยหรือเปล่ามันอยู่ผมมา20กว่าปีผมจะค่อยๆปรับให้มันดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ จะคิดให้มันรอบครอบกันนี้ว่าจะแจกล้งใครจะอําใครมันควรจะอยู่ในกรอบแบบไหนเพื่อให้คนส่วนใหญ่เขาดูแล้วเขาโอเคหนแต่ว่าตอนที่สามคนก็รักกันมากสุดๆรับส,สุดเลยอ่ะ <ผม S 2> คือสำหรับตัวผมนะครับผมกับคริสเนี่ยสนิทกันมาก่อนก่อนหน้าที่จะ,ะคิดจะได้มาเจอคนอื่นทุกคนเพราะว่าเราก็ทำโคษณาสง่งมาด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นพิธีกรผมก็เป็นคอมเมนเตอร์อะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่คริสเนี่ยคือต้องบอกว่าต้นเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วมาจากผมนะค,คือ,คอ ผมเนี่ยเป็นคนที่คริสเนี่ยส่งมาปรึกษาว่าพี่การแบบเนี่ยผมแบบเครียดมากทำให้คุณแบบเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเฮ้ยมีมีไอเดียอะไขึ้นมาว่าเฮ้ยอยากเอามุมเนี้ยแบบว่าเฮ้ยส่งไปแบบแจ้งน้องันดีกว่าลับรับน้องใหม่อะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยครูเขาเป็นคนแบบซีเรียสนะอะไรก็เลยส่งไปในกลุ่มของตั้มกับโดมอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วต้องขอโทษทุกคนครับขอโทษทุกๆคนที่ที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทําให้แบบว่า มาอยู่ในเรื่องของพวกเราด้วยนะครับผมพี่นุย้ยพี่หนึ่งแพรวา่าทุกคน<ม>คุมแม,แม่มนะครับซึ่งจรแล้วทุกคนแบบเป็นแค่สิ่งที่เราแบบว่าเอ,อยากจะให้มันเป็นเรื่องสนุกสนานเกิดขึ้นแต่ว่าจริงแล้วผมไม่ได้ไม่ได้คิดว่าผลต่างๆมันจะออกมาขนาดนี้นะครับไม่ได้หวังว่าผลลัพธ์จะออกมาขนาดนี้เลยจริงซึ่งผมก็ถ้าเกิดว่ารู้จะเป็นอย่างนี้ผมก็คงจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แกล้งน้องแต่แร,นแรกนะครับผมแต่ว่าอย่างที่ตั้งบอกครับว่าทุกอย่างก็จะเป็นบทเรียนของเราที่ทําให้เราได้ได้รู้ว่าเออ เราได้ผ่านมันมาแล้วนะแล้วก็แล้วก็คงไม่ทําอะไรแบบนี้อีกแล้วนะครับก็ขอโทษน้องน้องชายด้วยสบายมากเลยครับน้องชายแต่อยากจะบอกทุกทุกคนว่าอย่างหนึ่งที่ในในเรื่องร้ายมีเรื่องดีมากๆจริงๆก็คือมันเป็นละครเวทีเรื่องแรกของคริสเลยครับแล้วการที่มาทําตรงนี้มันต้องอาศัยความเชื่อใจกันในระดับ1 0 0เเยอรเนครับอย่างน้อยการเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับมันทาให้พวกเราเชื่อใจกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ทํางานกันได้อย่างเต็มที่สุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนอย่างบอก ผมดีใจนะผมดีใจแล้วผมมีความสุขมากที่ได้เจอกับพวกพี่เขาทุกคนเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดจะเป็นบทเรียนแก่พวกเราทุกๆคนเลยครับผมโค้ชไดคาขอบคุณครับรักมาเขียนแฮชแท็กเป็นรักกันมากแฮชแท็กเซฟกันครับขกกันหน่อยจัดพากย์ได้เลยรักอยู่แล้วรักอยู่แล้วต่อไปทุกวันเลยครับผมทำผมให้เลยหรอ ครับเอาเหนื่อแตกไม่เคยสภาพเลยลรวรู้สึกร้อนแล้วอุน <c oughs> ่อนอะไรที่ก็ร้อนเหมือนกันที่สภาพนีสำหรับท่านปรลัดคอมเนตงมันไม่ดาหรอกมันไม่ดิ่งของผมผมเลือกได้ครับคือของผมต้องบอกว่าเรื่องนี้คือโชคดีโดยส่วนใหญ่คนที่เข้ามาคอมเมนต์เขาจะคอมเมนต์ถึงแบบว่ามันเหมาะสมแล้วหรอไม่ไม่ค่อยมีอยากทายที่เอาไปปรับไปรุงไม่ได้ <c oughs> <c oughs> ผมจะค่อนข้างเปิดรับกับคาคอมเมนต์ที่ผมสามารถเอาไปเป็นบทเรียนได้ <c oughs> เขาจะไม่มีเข้ามาด่าแบบ ไอ้นูน่นไอ้นี่แบบไม่มีเหตุผลทุกคนล้วนมีเหตุผลมาให้ผมอันนี้ผมเลยอ่านและรับไ,ได้รับได้แล้วก็มีความเข้าใจถึงว่าทําไมเขาถึงทำแบบนี้รู้สึกขอบคุณมากเวยอีกด้วยที่ทําให้ผมแบบโตขึ้นแล้วก็ได้เห็นมองอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยไปยืนอยู่นั่งจุดไนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่คุ้มค่ามากๆเหมือนกันคุ้มในที่นี้คือ คุ้มที่เราจะได้คิดมากกว่านี้คุ้มที่เราจะได้เขาเรียกอะไรอะอยู่ในสังคมให้มันมันถูกต้องตำแหน่งมากกว่านี้แล้วก็คุ้มที่ได้น้องชายคนนี้มาแบบว่าเราเหมือนเพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วเราได้พูดคุยกันเยอะขึ้นแล้วมันกลายเป็นเรื่องที่มันมันทุกข์ด้วยกันอะผมก็รู้สึกว่าในเรื่องหลายมันดีเรื่องดีจริงย่จากนี้นเราจะทําคลิปเราจะต้องอยังไงบ้างมันจะมีความกังวลมากแค่ไหนมากมากว่าเดิมผมเห็นมื้นกน ก็อย่างเล่นตลกเหมือนเดิมหรอกใช่ใช่คือคือคนบอกว่าจะเลิกเลิกเลยไหมนี้ใส่นี้ผมบอกว่าถ้าผมพูดบอกว่าผมจะเลิกเลยครับผมอาจจะโกหกีนิดนึงเพราะผมอยู่กับมันไม่ไม่อาจจะครับคุณครเพราะผมมาอยู่กับแบบนี้มา28ปีผมเพิ่งเจอเหตุการณ์แบบนี้ผมคงคิดเลยไม่ได้แต่ผมสัญญาว่าจะค่อยๆปรับตัวแล้วก็จะคิดให้มากขึ้นขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เป็นครูให้ผม นอจากแบบว่าเล่นละครเวทีกันทั้งเรื่องส่วนตัวคุยกันเยอะมากคุ้ชโอ้โหช่วงนี้คุยกันทุกวันทุกวันครับก็ต้องขอบคุณทุกอย่างจริงๆที่เกิดขึ้นที่ทำให้พวกเราได้สนิทกันมากขึ้นมากไปกว่าเดิมมากๆเลยอะครับผมใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโหรักสุดๆเลยฮะ